ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ อยากจะไปบวชชีพราหมณ์นะคะ หลายๆคนมีการวางแผนอยากจะไปบวชชีพราหมณ์ไปจำศีลภาวนา รายจ่ายค่อนข้างเยอะระวังสุขภาพของตัวเอง และคนในครอบครัวนะคะ ระวังอาอาจจะมี ได้ยินข่าวนะคะ คนเจ็บคนจากนะคะ มีโอกาสได้ไปงานขาวดำนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางช่วงนี้ หลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะวางแผนเดินทางไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือไปไหว้พญานาค หรืออยากจะเดินทางพาครอบครัวไปทำบุญนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ระวังปัญหาสุขภาพนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปพบหมอพบพยาบาลนะคะ เร็วๆนี้ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถแล้วก็เลขที่บ้านและอายุคนตายที่คุณได้ยินได้ฟังมาให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีฟ้า สีฟ้า สีดำนะคะ แล้วก็สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ